ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา หรือไม่ใช่ ไก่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  อืม นะครับก็ตามนั้นเลยแม่จะเป็นเพลงไก่จ๋าของพี่เป้าสายันสัญญาหรือเป็นเพลงไก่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 ของอาโหน่งนะฮะ <laughs> บางคนอาจจะร้องเพลงสองมากกว่าเพราะว่า อาโหน่ง ชอบล้อเหลือเกินก็คืออาร์เนสล็อตเนี่ยล้อเป็นอาโหน่งตอนนี้อาโหน่งที่เธอล้อพาทีมไปเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศลีกคัพแล้วนะฮะ <laughs> แซวเล่นเมื่อคืนนี้นะลิเวอร์พูล พลิกสถานการณ์นะครับ เอาชนะท็อตแนมสเปอร์ได้สี่ประตูต่อศูนย์รวมสองนัดชนะสี่ประตูต่อหนึ่งทะลุเข้าชิงชนะเลิศไปเจอกับนิวคาสเซิลวันที่สิบหกมีนาคมที่สนามเวมบลีย์ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องใช้คำว่าเอาคลาส แทบจะสมบูรณ์แบบนะครับลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าจัดชุดใหญ่จัดเต็มนะครับประตู ใช้คิวินคิลเลเฮอร์อลิสันเบเกอร์คือไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยแต่อย่างไรต้องการให้พักนะฮะแบ็คขวาไม่มีเทรนต์ก็ใช้คอนเนอร์แบดดี้แบ็คซ้ายเป็นอดูโรเบอร์สันเซนเตอร์วิจิฟานไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้แดนกลางใช้เคอร์ติสโจนยืนคู่มิดฟิลด์ร่วมกับ แรนกับเฟนแบร์นะครับแล้วก็มีดูมิโซโบสไลเป็นกลางรถทางขวาโมซาร่าทางซ้ายโคดี้กักโปหน้าเป้าเลือกเป็นดาวินนุนเยสสเปอร์ทีมเยือนประตูใช้คินสกี้หลังเจสเปนอาชิเกเควินดันโซเบนเดวิสนะฮะกลางโรดิโกเบนตันกูอิบิซูมาปาปซาแล้วก็ตัวรุกเดยันคูลูเซฟสกี้ดิชาริซอนแล้วก็ซนฮึงมินเกมเมื่อคืนนี้ดูเหมือนอืดๆหนืดๆเหมือนกันนะลิเวอร์พูลในช่วงแรกนะครับ ลิเวอร์พูล เป็นฝ่ายที่ครองบอลได้เหนือกว่ามีจังหวะขึ้นไปสร้างเกมรุก ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าปากประตูของสเปอร์แต่ก็ อย่างที่ว่าช่วงต้นเกมมันยังทำอะไรได้ไม่มากลิเวอร์พูลมีได้ลุ้นจริงๆก็คือนาทียี่สิบห้าที่ จังหวะโมซาร่าสวนกลับนะครับผ่านบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษจ่ายฉลับเฉียวเสาออกไปแล้วก็นาทีสามสิบเนี่ย โซโบสไลยิงเข้าไปนะครับแต่โดนจับล้ำหน้าก่อน สุดท้ายนาทีสามสิบสี่ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ซาร่าเปิดไซด์ก้อยให้โคดี้กักโปครับตะบันเต็ม ตะบันเต็มข้อด้วยเท้าขวาครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ ก็เป็นประตูที่ห้าที่กักโปยิงได้ในรายการนี้ มากที่สุดแล้วนะครับถูกโฉลกเหลือเกินกับน้าแอดนะฮะโคดี้กักโป หลังจากได้ประตูขึ้นนำลิเวอร์พูลก็ยังสร้างโอกาสหวาดเสียวได้เรื่อยๆนะครับ จบครึ่งแรกนี่นำ หนึ่งศูนย์ สอง นัดรวมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลก็ เปิดฉากเร้าใจเลยนะครับ สี่ นาทีอ่ะซาร่าผ่านบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ นุนเยสฉกบอลถึงก่อนคินสกี้ครับคินสกี้ไปพลาดไปรวบขาล้มลงไปอ่ะก็เลยเป่าจุดโทษนะครับผู้ตัดสินในเกมเมื่อคืนนี้คือเครกพอลสันซาร่าก็สังหารเข้าไปครับ หนีห่างเป็น สองศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบ เป็นประตูที่ ยี่สิบหก ของโมซาร่าทุกรายการนะครับ ถ้าดาวซันโวในสโมสรตอนนี้ขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบเจ็ด ประตูนะครับอีก สี่ ประตูก็จะเทียบเท่ากับ กอร์ดอนฮอดสันนะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูนี่คือดาวซันโวตลอดกาลของสโมสรอันดับ สาม ตอนนี้ซาร่าอันดับที่ สี่ อยู่ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลได้ประตูที่ สาม ครับ นาที เจ็ดสิบห้า เป็นการประสานงานได้อย่างสุดยอดนะครับ จังหวะโต้กลับเป็นจังหวะจ่ายของอเล็กซิส แมคอลิสเตอร์ เกมเมื่อคืนนี้ลงมาเป็นตัวสำรอง จ่ายบอลให้แบรดลีย์ครับ ชิ่งเร็วให้โซโบสไลน์หลุดเข้าไปยิงเป็นลูกที่ สาม แล้วก็ปิดท้ายประตู สี่ศูนย์ ครับ จากการเปิดเตะมุมของอเล็กซิส แมคอลิสเตอร์ เปิดบอลย้อยมาให้ฟานไดค์ เทคตัวโหม่งเต็มกระบาลศีรษะเลยเข้าไปสวยงามนำ สี่ศูนย์ แล้วก็ จบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็ชนะไป สี่ศูนย์ รวม สอง นัดชนะ สี่หนึ่ง ทะลุเข้าชิงชนะเลิศไปเจอกับนิวคาสเซิล ถือว่าเป็นเกมที่หมดจดนะฮะ เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลครองบอล หกสิบสี่จุดหนึ่ง สเปอร์ สามสิบห้าจุดเก้า ยิง ยี่สิบหก ครั้งเข้ากรอบ สิบ ครั้งนะครับ ส่วนสเปอร์เนี่ย เมื่อคืนนี้โอกาสยิงแค่ ห้า ครั้ง และไม่เข้ากรอบเลย เป็นครั้งแรกที่สเปอร์ในยุคของน้าแอนช์เนี่ย ยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ ต้องเพลี่ยงพล้ำ มาพ่ายแพ้นะครับที่สนามแอนฟิลด์เพิ่มเป็น สิบเอ็ด เกมจาก สิบห้า เกมหลังสุด ก็บุกมาเสมอได้เพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้น ถือว่าแพ้ทางอย่างแรงครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถือว่า สี่ ประตูของลิเวอร์พูลเนี่ย เรียงหน้าไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับ กักโป ซาร่า โซโบสไลแล้วก็ฟานไดค์อ๋อฟานไดค์นี่ก็เป็นกองหลังที่สามารถทำประตูได้มากที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดากองหลังเนี่ย ยี่สิบหก ประตูครับ โอ้รับก็ดีรุกก็ดีนะครับสำหรับเวอร์จิลฟานไดค์ สัญญาก็ยังไม่มานะครับ ทั้งฟานไดค์ทั้งโมซาร่า เจอกับนิวคาสเซิลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบหก มีนาคมเนี่ย สองทีมนี้เคยเจอกันในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ หนึ่งครั้งนะเคยเจอกันในนัดชิง เอฟ เอ คัพ หนึ่งครั้งวันที่ สี่ พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ สมัยยุคบิลแชงลี่อ่ะอ่าลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไป สามศูนย์ วันนั้นเควินคีแกนยิงคนเดียว สอง ลูก แล้วก็อีกหนึ่งคนคือสตีฟไฮเวย์ แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งในนัดชิง รอบนี้ครับที่ เป็นรายการของนาแอดหรือคาราบาวครับหรือลีกคัพเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะนิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ไว นะลิเวอร์พูลก็มีความเก่านะฮะ ลิเวอร์พูลก็ลุ้นสมัยที่ สิบเอ็ด นิวคาสเซิลลุ้นสมัยแรกแต่มันมีข้อมูลบางอย่างบอกว่าลิเวอร์พูลไม่เคยคว้าแชมป์ลีกคัพติดต่อกันสองสมัยมานานแล้วนะครับ เกิน สี่สิบ ปีครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลสามารถป้องกันแชมป์ลีกคัพได้ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตอนนั้นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกคัพติดต่อกันถึง สี่ สมัยติดเลยนะนี่ก็เป็นเจ้าพ่อรายการนี้สำหรับลิเวอร์พูล ผลพวงที่เกิดขึ้นหลังจากลิเวอร์พูลเข้าชิงชนะเลิศได้เกมพรีเมียร์ลีกคู่ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าถูกยก มาแข่งเร็วขึ้นจากเดิมครับมาวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เพื่อหลีกทางให้วันนั้นลิเวอร์พูลเล่นนัดชิงชนะเลิศกับนิวคาสเซิล เพราะนั้นโปรแกรมของลิเวอร์พูลเจอวิลล่าขยับมาเป็น สิบเก้า กุมภาพันธ์เข้าเช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นโปรแกรมในเดือนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนัดแล้วก็นี่คือห้านัดหลังจากนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ ถือว่า งานชุกทีเดียว อาร์เน สล็อตก็บอกว่าปลื้มมากที่พาทีมเข้าชิงชนะเลิศได้เป็นรายการแรกที่เขามาคุมทีมเลยนะครับฤดูกาลแรกเลย แต่ยังไม่คิดถึงนัดชิงตอนนี้ก็เหลือโปรแกรมอยู่ข้างหน้า แล้วก็มองว่าเกมนี้ รู้สึกดีมากๆถึงแม้ว่าตอนนี้สมองจะคิดไปถึงเกมวันอาทิตย์ก็คือเกมเจอกับพลีมัธอาร์กายในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่มากกว่ารอบชิงในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็ตามผลงานเกมนี้ผมพอใจมากๆการเข้าถึงรอบชิงเป็นอะไรที่พิเศษเสมอแม้แต่กับสโมสรแห่งนี้ที่คุ้นเคยกับการเข้าชิงก็ตามแต่ถึงอย่างไรนั้นเราก็ทำงานหนักทุกวันเพื่อพัฒนาผู้เล่นและผู้เล่นก็ต้องการพัฒนาตัวเองทุกวันเช่นกันแต่เราอยู่ในจุดนี้เพื่อเล่นรอบชิงและเรารู้ว่ามันยากขนาดไหนเพราะต้องเจอกับนิวคาสเซิลที่ทำได้อย่างน่าประทับใจเช่นกันแต่ยังเหลือเกมอีกเยอะกว่าจะไปถึงรอบชิงซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ควรให้ความสำคัญมากกว่าและเมื่อถามว่าทำไมถึงยิ่งเล่น ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอาร์เน สล็อตก็ตอบว่ามันมีอยู่สองสาเหตุอันดับแรกถ้าเล่นด้วยกันบ่อยขึ้นเราจะรู้ว่า คาดหวังอะไรได้ในการซ้อมครั้งแรกที่ผมบอกพวกเขาว่าควรเอาบอลออกจากแดนหลังอย่างไรเมื่อโดนเพรสซิ่ง พวกเขาอาจจะคิดว่าสิ่งนี้ควรทำแต่พอเจอสถานการณ์มากขึ้นเท่าไหร่เขาจะทำกันได้โดยธรรมชาตินอกจากนี้ยิ่งเล่น เกมเยอะขึ้นยิ่งประชุมกันมากขึ้นและฝึกซ้อมด้วยกันพวกเขาจะรู้ว่าเรา คาดหวังอะไรจากพวกเขาได้และสิ่งที่นักเตะคาดหวังกันและกันเองอ่าอีก หนึ่งข้อก็คือ ผมเชื่อว่ายิ่งเล่นมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นร่างกายก็จะยิ่งดีขึ้นดังนั้นบางคนคิดว่ามันจะเหนื่อยแต่ตราบเท่าที่จัดการกับมันได้ดีผู้เล่นจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าที่จะเหนื่อยอ่านี่เป็นเหตุผลที่อาร์เน สล็อตบอกนะฮะ ส่วนเรื่องของการมาสนามเวมบลีย์นี่ก็เป็นครั้งแรกครับ สำหรับอาร์เน สล็อตเพราะก่อนเกมอาร์เน สล็อตแกบอกว่า ไม่เคยมาสนามเวมบลีย์เลย บอกว่าสนามเวมบลีย์เนี่ยคือสนามกีฬาที่พิเศษสำหรับคนอังกฤษ และคนดัตช์ด้วยเช่นกันเราทุกคนต่างรู้ประวัติศาสตร์ของสนามแห่งนี้และนัดชิงชนะเลิศเป็นอย่างดีผมดีใจมากที่จะได้ไปที่นั่นและแน่นอนเรารู้ว่าเราจะเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งสุดๆพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่พวกเขาก็กำลังจะเจอกับทีม ต้องบอกว่าเจอยอดทีมอีกเช่นกันนะก็คือลิเวอร์พูลนี่แหละ ส่วนเรื่องของเกมถัดไปครับ เกมถัดไป เอ่ออันเดอร์สล็อตก็ได้บอกอยู่นะว่าเทรนต์อเล็กซานด์อาร์โนลด์เนี่ย ลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับเกมที่เราจะไปเยือนพลีมัธอาร์กายในวันอาทิตย์นี้จะเร็วเกินไปสำหรับการส่งเทรนต์อเล็กซานด์อาร์โนลด์และเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันหรือไม่ เขาบอกว่ามันจะยุติธรรมกว่าหากเราพูดว่าเรามีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมถึงสองคนในหลายๆตำแหน่งซึ่งในตำแหน่งแบ็คขวาก็เช่นกันเรามีผู้เล่นที่เก่งมากถึงสองคนและมันช่วยให้ผมสามารถสลับสับเปลี่ยนทีมได้ทั้งหมดเลยอ่า อันนี้เรื่องของเทรนต์นะครับ มีหลายคนถามเข้ามาว่าทันหรือเปล่าในเกมเอเวอร์ตันก็ประมาณนี้ส่วนน้าแอนส์พอสเตโตกูก็ยอมจำนนเลยครับ ว่าลิเวอร์พูลยอดเยี่ยมจริงๆสมควรได้รับชัยชนะ แข็งแกร่งเกินไปสำหรับทีมสเปอร์อย่างเขานะครับ สุดท้ายแล้วนายแอนส์บอกว่าลิเวอร์พูลสมควรเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงพวกเขาดีกว่าเรามากและเราไม่สามารถควบคุมเกมได้เลยไม่ว่าจะเป็นตอนครองบอลหรือตอนเล่นเกมรับผมคิดว่าเราไม่ได้เข้าสู่เกมของเราเลยด้วยซ้ำพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปจริงๆสำหรับเราอ่านี่เป็นคำพูดของ นาแอนส์พอสเตโตกูนะครับตอนนี้ผลงานของอาร์เนอร์สล็อต พาลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่จ่าฝูงในพรีเมียร์ลีก จบที่หนึ่ง แชมป์กลุ่มในรอบลีกเฟสของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวครับ แพ้เพียงสามนัด ตลอดฤดูกาลนะฮะในฤดูกาลนี้ อาร์เนอร์สล็อตคุมทีมมาแล้วเนี่ยนะครับ คุมมาแล้วสามสิบเจ็ดเกม ชนะยี่สิบเก้าเสมอห้าและแพ้ไปสามอย่างที่บอกไว้นะครับ แหม ตอนนี้อย่างที่บอกครับอาร์โนลด์ที่เธอล้อ มันก็ไปล่อเธอไปสู่การเป็นแชมป์ลีกคัพสมัยแรกตั้งแต่ที่เขามาคุมทีมและรายการอื่นๆนะครับ แต่นัดชิงชนะเลิศอย่างที่บอกครับทุกอย่าง เป็นไปได้ เป็นไปได้นะ ในเกมนัดชิงชนะเลิศ เพราะนั้นมองเกมต่อเกมไปนะครับ นัดหน้าลิเวอร์พูลไปเยือนพลีมัธอาร์กายวันอาทิตย์นี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ หรือรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย ค่อยไปว่ากันนะครับอ่ะยินดีกับแฟน The Kop ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้กำลังใจแฟนสเปอร์ด้วยนะฮะอ่ะสู้กันใหม่ครับ กีฬามีแพ้มีชนะก็ประมาณนี้แหละ เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ